น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง คาถาบูชาหลวงปู่ทวด ให้โชคลาภเงินทอง มีแต่คำว่าโชคดี ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ หลวงปู่ทวด หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และยังเป็นที่รู้จักกันของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์และอภิญญาแก่กล้า จนได้สมญานามว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และปัจจุบันมีผู้คนให้ความเคารพศรัทธา และบูชาเป็นจำนวนมาก เป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง บางคนก็มีรูปองค์พระหรือเหรียญของหลวงปู่ทวดไปบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมโชคลาภดวงชะตา ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ และใครที่อยากจะบูชาหลวงปู่ทวด แต่ไม่รู้ว่าจะไปบูชาที่ไหนดี วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีขอพรอย่างไรให้เกิดผล พร้อมกับคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ใครที่อยากจะขอพรกับหลวงปู่ทวด ลองมารับฟังติดตามกันดูนะคะ สำหรับตำนานความเป็นมาของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด หรือสมเด็จเจ้าพะโค หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ อยู่ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช ต่อมาได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรสในครั้งสุดท้ายในราชทิน นามว่า สมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามีรามคุณูปรมาจารย์ หลวงปู่ทวดมีชื่อเดิมว่าปู เป็นบุตรของนายหูและนางจัน ซึ่งพื้นเพเดิมเป็นคนตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา โดยเขาเล่ากันว่า เมื่อตอนที่ท่านเกิดนั้นได้มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น นั่นก็คือ ฟ้าเกิดร้องเสียงดัง ฟ้าผ่าแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น เสมือนหนึ่งว่ามีผู้มีบุญญาธิการมาเกิด และบิดาของท่านก็นำรกที่ตัดออกจากสายสะดือไปฝังไว้ที่โคนต้นเลียบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ต้นเลียบในปัจจุบัน และหลวงปู่ทวดก็ได้ศึกษาบวชเรียนเป็นสามเณรตั้งแต่เด็ก จนต่อมาได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นภิกษุ หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาแสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆ จนมีความรู้แตกฉานทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ ต่อมาท่านก็ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้ผู้คนได้เห็นหลายต่อหลายครั้ง แต่ครั้งที่เลื่องลือถึงปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทวด เกิดขึ้นในช่วงสมัยอยุธยา ซึ่งในยุคนั้นการเดินทางจะสัญจรด้วยเรือ และการเดินทางในแต่ละครั้งก็กินเวลาแรมเดือนบ้าง หรือบางครั้งก็เป็นแรมปี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางก็เล่าว่า ลูกเรือมัวเล่นไพ่จนลืมเตรียมน้ำจืดไว้ใช้กินบนเรือ หรือบางตำนานก็เล่าว่าเกิดโจรปล้นบนเรือ โดยครั้งนั้นทำให้คนอยู่บนเรือจะอดตาย เพราะไม่มีน้ำจืดให้ดื่มกิน ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้หลวงปู่ทวดได้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วใช้เท้าไปเหยียบน้ำทะเล ทำให้น้ำทะเลตรงที่เหยียบกลายเป็นน้ำจืด จึงทำให้ผู้คนบนเรือที่พบเห็นก็อึ้งในปาฏิหาริย์ และยังทำให้ผู้คนบนเรือมีน้ำจืดดื่ม และรอดชีวิตมาได้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงทำให้ท่านได้รับฉายาว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และต่อมาก็ยังมีปาฏิหาริย์อีกหลายครั้ง จนทำให้ผู้คนศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่ทวดเป็นจำนวนมาก และด้วยความศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้คาถาบูชาหลวงปู่ทวด กลายเป็นคาถาที่คนนิยมสวดก่อนจะออกเดินทาง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเอง วิธีการบูชาหลวงปู่ทวดสำหรับใครที่จะบูชาหลวงปู่ทวด จะต้องใช้ธูปแขกหรือธูปสีดำจำนวน9ดอก พร้อมด้วยดอกมะลิสีขาว9ดอก จากนั้นก็ให้ท่องนะโม3จบ แล้วตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดอีก3จบ แต่ถ้าใครที่ไม่มีพระพุทธรูปของท่าน หรือพระเครื่องของหลวงปู่ทวด ก็สามารถตั้งจิตแล้วระลึกถึงท่าน แล้วท่องบทสวดหลวงปู่ทวดได้เลย เพราะหลักสำคัญในการบูชานั้นไม่จำเป็นต้องอะไรมากมาย ขอเพียงแค่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ในการจะบูชาหลวงปู่ทวด เพียงแค่นี้ก็พอแล้ว คาถาบูชาหลวงปู่ทวด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา โดยคำแปลของบทสวดหลวงปู่ทวดนั้น จะมีความหมายที่ว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ อานุภาพคาถาหลวงปู่ทวด จากคำเล่าลือที่เล่าต่อกันมาว่า ใครก็ตามที่ได้บูชาหลวงปู่ทวด โดยการสวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวดเป็นประจำทุกวัน หรือการที่จะเดินทางไม่ว่าจะขึ้นรถ ลงเรือ ขึ้นเครื่องบิน ก็จะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง หรือใครที่กำลังติดต่อการค้า ธุรกิจสำคัญสำคัญ ก็จะเกิดโชคลาภ ประสบความสำเร็จในการเจรจา ค้าขายรุ่งเรืองอย่างไม่ขาดสาย ด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดนั้น จึงทำให้หลายคนนิยมที่จะแขวนพระหลวงปู่ทวดติดตัวไว้ตลอดเวลา เพื่อให้บารมีของท่านคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยปกป้องจากภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น บูชาหลวงปู่ทวดได้ที่ไหน เป็นเรื่องเลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย คนส่วนใหญ่มักจะนิยมบูชาหลวงปู่ทวด และแขวนพระเครื่องของหลวงปู่ทวด หรือบางคนก็เช่าองค์พระพุทธรูปของหลวงปู่ทวดไปบูชากันที่บ้าน แล้วค่อยท่องคาถาบูชาหลวงปู่ทวดเป็นประจำ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะมากราบไหว้หลวงปู่ทวดด้วยตัวเองนั้น เราก็จะมาแนะนำวัดที่ได้ทำการสร้างหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นองค์พระที่มีขนาดใหญ่ และมีผู้คนมากราบไหว้เป็นจำนวนมาก และปัจจุบันก็มีด้วยกัน5วัดใหญ่ๆ เริ่มจากวัดแรกที่เป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่ทวด นั่นก็คือวัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี 2. หลวงปู่ทวดแห่งวัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 3. หลวงปู่ทวด แห่งพุทธอุทยานมหาราช อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 4. หลวงปู่ทวด แห่งวัดป่าแสงธรรม พรหมรังสี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และ 5. หลวงปู่ทวด แห่งวัดแม่ตะไคร้ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้แล้ว ใครที่อยากจะได้เหรียญหลวงปู่ทวดมาบูชา ก็สามารถเช่าได้ที่วัดต่างๆ หรือตามหน้าเว็บไซต์ก็มีบูชากันอีกด้วย เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหลวงปู่ทวด ที่เราได้นำมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟัง เพราะถ้าจะให้พูดถึงตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด ก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ใครที่ไม่มีโอกาสไปสักการะบูชาที่วัด ก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานแล้วระลึกถึงหลวงปู่ทวด จากนั้นให้สวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เพียงเท่านี้ ท่านก็จะช่วยปกป้องให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะช่วยทำให้พรใดๆที่ขอไปนั้นได้ตามที่ต้องการ คือต้องหมั่นทำความดี คิดดี พูดดี ละเว้นสิ่งที่ไม่ดี เพียงแค่นี้บุญบารมีของตัวคุณเองก็จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จ ความสมหวังดังใจทุกประการ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา เป็นคาถาของหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด โดยมีคติความเชื่อสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันว่า อานุภาพแห่งพระคาถานี้ประมาณไม่ได้เลย ภาวนาก่อนออกเดินทางเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย ภัยอันตรายไม่กล้ำกลาย อุปเทศหรือการใช้คาถาบทนี้ คือให้สวดภาวนา พระคาถาก่อนขึ้นรถ ลงเรือ ติดต่อค้าขาย จะเกิดสิริมงคล โชคลาภมากมาย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ท่านว่าให้มันสวด เจริญภาวนา พระคาถาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนี้ จะบังเกิดสิ่งอัศจรรย์แก่ตนเองและครอบครัว ขณะเดียวกันยังมีคติความเชื่อด้วยว่า พุทธคุณคาถานั้นหากท่องเป็นประจำ จะคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ เช่นเดียวกับการแขวนพระหลวงปู่ทวด โดยก่อนท่องคาถาบทหลวงปู่ทวด ให้เริ่มต้นด้วยการตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ระลึกถึงคุณพระเป็นการขอพรบารมี ทั้งนี้หากถอดคำแปลคาถาหลวงปู่ทวด แยกออกมาแต่ละตัว มีความหมายที่น่าสนใจดังนี้ นะโมหมายถึง พระผู้มีพระภาค ทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เทพยดา พราหมณ์ มาร ยักษ์ และสัตว์ทั้งปวง นอกจากนี้แล้ว นะโม แปลว่า นอบน้อม ดังคำแปลที่แปลไว้ต้นหมวดพุทธะว่า ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งนี้หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ท่านได้ชี้แจงไว้ในหนังสือมุตตโตไทย ถึงที่มาที่ไปของนะโม สรุปพอสังเขปได้ว่า นะคือธาตุน้ำ ซึ่งมาจากแม่ โมคือธาตุดิน ซึ่งมาจากพ่อ ทั้งสองธาตุนี้ผสมกันจึงเกิดเป็นตัวเรา โดยมีธาตุไฟและธาตุลมเข้ามาอาศัยภายหลัง นะโมจึงสำคัญ เพราะเป็นธาตุตั้งต้น และเมื่อครั้งหมดธาตุลมและธาตุไฟ ทุกอย่างก็จะสลายคืนธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้จึงเห็นได้ว่า นะโม นอกจากจะแปลตรงตัวว่านอบน้อม แล้วยังมีความหมายเชิงลึก เช่นนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากคำผวน นะโม จะได้ว่ามะโน แปลว่าใจ หมายถึงธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจนั่นเอง โพธิสัตโตก็คือพระโพธิสัตว์ ในที่นี้หมายถึงหลวงปู่ทวด ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ อิติภควา กล่อนมาจากบทสรรเสริญพระพุทธคุณที่ว่า อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสะ ธรรมสารถิ สัทธาเทวะ มนุสสานังพุทโธภควาติ ซึ่งแปลความได้ดังนี้ อิติปิโสภควา หมายถึง เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อรหังหมายถึง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธหมายถึง เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน หมายถึง เป็นผู้พร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุขโต หมายถึง เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู หมายถึง เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสะธรรมสารถิ หมายถึง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง หมายถึง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ หมายถึง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ภควาติ หมายถึง เป็นผู้มีความเจริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ อย่างไรก็ตาม คาถาหลวงปู่ทวดที่ว่า นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา จะใกล้เคียงกับคาถาขอขมาพระโพธิสัตว์กวนอิมที่ว่า นะโมโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ อาคันติมายะ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทธรัตนังปฐวีคงคา ธัมมรัตนัง พระภุมมเทวา อิติภควา สังฆรัตนัง ขมามิหัง นอกจากนี้แล้ว เพื่อเพิ่มความเข้มขลังของคาถาหลวงปู่ทวด ยังมีการเพิ่มคาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ ไว้ด้านหน้าและด้านหลัง กลายเป็นคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลก คือ นะเปิด โมเปิด พุทธเปิด ทาเปิด ยะเปิดโลกด้วย นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ทั้งนี้ในส่วนของคาถาบทหลังนั้น เป็นการท่องคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ แบบถอยหลังที่ว่า ยะถาพุทโมนะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ